ครัวคุณต๋อย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อย
ขอบคุณมากครับ
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายๆแบบนี้นะครับอยากให้ทุกท่านนึกถึงเรื่องอาหารการกินเพราะอาหารการกินเป็นหนึ่งในสี่ปัจจัยหลักที่ทำให้ชีวิตนั้นอยู่ได้แต่จะต้องอยู่ได้แบบมีความสุขที่สุด
ใช่ ใช่
ใช่
อ่าไม่อยู่ไปวันๆ
คุณจะมีความสุขจากการที่เราได้เชิญผู้ที่คร่ำหวอดในอาหารไทยแล้วเอาประสบการณ์ตรงของเขามานำเสนอ
โอ
โอ้
เพราะฉะนั้นเมื่อคุณดูแล้วกรุณาเอาไปให้ได้ในสูตรต่างๆเหล่านี้
้ โอ
โอ้
้
อ้าวหน้านี้ว่าไงอ่ะ
เขาบอกว่ากรุณาไปเคาน์เตอร์แปดนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะไปหาหมอแล้วนะฮะแต่วันนี้เป็นวันโชคดีอย่างแน่นอน
ครับ
อ่ะ
หลายหลายคนก็ถามว่าเขาบอกรายการครัวคุณต๋อยเนี่ยถ้าสมมติเอาสูตรมานำเสนออย่างเดียวได้ไหม
ใช่ อืม
ไม่ต้องกินได้ไหม
อืม
อ่า
ไม่ต้องบอกไหมว่าอร่อยหรือไม่อร่อยได้ไหมอ่าลอง
อืม
อืม
ตอบหน่อยฮะ
อันนี้ถามจริงๆว่าได้ไหมได้
ครับ
นะครับไม่กินเลยไม่อะไรทั้งสิ้นเลยแล้วก็แบบว่าบอกว่าเนี่ยสูตรก็ทำงี้อย่างนี้แล้วพวกเราก็ยืนอยู่เฉยๆเดินห่างหน่อย
อืม ห่างๆอ่า
อาหารอันตรายอาหารมันอันตราย
อ่า
ก็ให้ทำตามตามนี้นะท่านผู้ชม
โอ้โอ้ยเดี๋ยว
อย่าอย่าทำผิดไปจากนี้นะครับ
เออ
เพราะว่าเจ้าของสูตรเนี่ยเขาเขาให้มาแล้ว
อ่า เขาเอาประสบการณ์ตรง้มาไม่ได้
ไม่ได ไม่ได้ยังไงก็ต้องไม่งั้นไม่ชิมแล้วใครจะไป
รูป
เราก็ต้องบอกรสชาติคุณผู้
รู้
รูป
ชม
ถูกต้อง
รสกลิ่นเสียง
นะครับผม
ใช่
มันคืออาหาร
อ้าว
อย่าพึ่งครับ
อ่ะ
วันนี้วันสำคัญครับ
ฮะ
วันนี้เราต้องมอบของก่อน
แจกของฟรีนี่
อ๋อ
ของฟรีเลยครับ
โอ้เตรียมเตรียมโทรศัพท์เลยเตรียมโทรศัพท์เลย
<laughs> เตรียมเตรียมเลยเตรียมเลย
ตกอกตกใจ
อ่ะ
เตรียมได้เลย
อืม
โทรศัพท์แล้วนี่โทรศัพท์ผมอยู่ไหน
ไม่ใช่เราไม่เกี่ยวเราไม่ได้
ให้
แฟน
เราไม่ได้
เขาเตรียม
แฟนแฟน
ให้เขาเตรียม
ทางบ้านเตรียม
แฟน
ท่านผู้ชมครับวันนี้เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ขณะนี้ของฟรีมาอีกแล้วของฟรีมีในโลกนี้ครับ
ครับ
ฮะ
อืม
วันนี้รายการครัวคุณต๋อยแจกพิมพ์ขนมครกไฟฟ้า
ครับ
ใครอยากทำขนมครกแล้วหาพิมพ์ไม่เจอมาเอาที่รายการนี้
ครับ
ครับ
อ่า
พิมพ์ขนมครกชนิดนี้ใช้ทำขนมครกและทำขนมทาโค
วีอาร์
ยากิก็ได้
อี
ทาโกยากิแบบขนมขนมญี่ปุ่นที่เป็นลูกกลมๆปึ้งปึ้งปึ้ง
ทาโกยากิแบบ ญี่ปุ่นก็ได้ ใช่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 ทำหอยทอดก็ได้
ครับ
ทำขนมครกได้ทั้งหมดยี่สิบสองชิ้นด้วยกัน
โอ้ว้า
ครับผม
เนี่ยนะ
ว
ว้าวพิมพ์เป็น
อันนี้เราแจกเราแจกก่อนเดี๋ยวบอกก่อนเราแจกกี่อัน
ครับครับแจกกี่อันดีแจกสิบอันสิครับ
แจกสิบอันเลย
ครับมูลค่าอันละ สองพันหนึ่งร้อย บาทรวมสิบอันเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน บาท
เอาไปเลยเพราะฉะนั้นนะฮะ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทเราแจกนะฮะจริงๆแต่ว่าเก้าชิ้นเนี่ยเราแจกสำหรับท่านผู้ชมที่โทรศัพท์เข้ามาใน
ครับ
ครับ
ตรงนี้แต่สำหรับท่านผู้ชมที่ที่เป็นสมาชิกของนิตยสารครัวคุณต๋อย
ครับ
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 อันนี้เรามีสำหรับพิเศษแจกหนึ่งเครื่องเรา
ฮะ ครับ
นั่นหมาย
มาจับจากสมาชิก
หมายถึงว่าเก้าท่านคือคุณผู้ชม
ต่างหาก
ใช่ใช่ใช่
เก้าท่าน
โทร
โ
แล้วก็
มาโทรมาเก้า
ทรมาฮัลโหลฮัลโหล
สมาชิกนิตยสารเรา
ใช่
อีกหนึ่งเครื่อง
อีกหนึ่งเครื่อง
ครับ
ก็จะได้โอ้ย
พี่วัดพี่วัดครับพี่วัดครับ
ไม่เกี่ยว
คุณณวัฒน์อย่างเงี้ย
ไม่เกี่ยวมันแรงไปไฟ
พี่วัดครับ
คุณ
มันของเขาดีจริงๆเราไปเลื่อนไฟไว้แรงมาก
คุณณวัฒน์ประจำคุณณวัฒน์ให้ทำอะไรนะครับก็จะพังพินาศตลอดเวลานะครับ ตลอดเวลาเขาต้องค่อยๆท่านผู้ชม
ไม่จริง ของเขาดีของเขาดีแรงมากต้องแนะนำท่านผู้ชมได้ไปกรุณาเปิดไฟแต่ปานกลางนะครับ
นี่
อย่าเปิดไฟแรง
มันเป็นพิมพ์นะท่านผู้ชมมันเป็นพิมพ์โลหะเคลือบนะฮะสารกันติด
ครับครับ
ครับ
นะ
พร้อมกับฐานไม้มีฐานไม้ให้ด้วยนะครับคืออาหารที่ทำนี่จะไม่ติดพิมพ์ทำความสะอาดง่าย
ครับ นะนี่นี่ อืม
ใช่ครับ
ครับ
วิธีการทำง่ายได้มากท่านผู้ชม
วันนี้เชฟจากฝรั่งเศสครับมิสเตอร์โชแปงฮะ
แม้น ถูกต้อง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนที่ฝรั่งเศสมีขนมครกด้วย
คือเขาจะเรียกเป็นเอ่อ
เอ้เฟเดกซัมโซดาโซ
อะ พูดไทยได้ครับ
อ๋อพูดได้ โอ้อาจารย์เขาขอโทษด้วยนะอาจารย์นี่คือการทำนะผู้ชม
วันนี้เชฟจะสาธิตเรื่องของการทำขนมครกนะครับ
นี่ นี่เออ
ปกติเชฟจะเป็นคนแฟนเยอะเพราะว่าหยอดแม่นมาก
หรือว่า อ่า
อ๋ออ๋อหยอด
หยอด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 
อ๋อหยอดแล้วแม่นแม่นแม่น
ขอโทษขอโทษนี่ดูที่จับแคบหลับตาหยอดยังลงเลย
นะ เดี๋ยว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 มั่ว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 
เดี๋ยวอกอีก
มั่วแล้วเดี๋ยวก็หกอีกเดี๋ยวก็หกอีก
ถ้าใครอยากแบบว่ามีไข่นกกระทาก็กินเฉพาะไข่นกกระทาได้
อ่า
คือที่ผมชอบเนี่ยท่านผู้ชม
ทำแบบ
ครับ
โทรศัพท์เข้ามาเหอะผมได้ลองเล่นกันแล้วบอกกันตรงๆเอามาก็มาเล่นกันเลยก่อน
ครับ
ไอ้นี่มันเคลือบ
ใช่ครับ
มันไม่ต้องมานั่งเช็ดถูทำความสะอาดวุ่นวาย
อ่า
ครับ
มันทำ
อันอันนี้สำหรับพี่พี่พี่อ้อก็คืออยากกินแบบว่า
นี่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 
นี่นี่นี่
กรอบๆก็คือ
นี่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 
เห็นไหมแป๊บ
ใส่เข้าไปด้วย
นี่
เดียวได้แล้วเห็นไหม
เดี๋ยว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 คุณณวัฒน์อย่าเพิ่ง
นี่ โอ้
ฮะ
อันนี้สำหรับผม
พี่อ้อเพราะว่าพี่อ้อก็อยากกินขนมครก
อยากกิน
กรอบกรอบ
กรอบๆก็เลยใส่เปลือกเข้าไปด้วย
<laughs> ไม่ต้องก็ได้นะคุณทุเรศเกินไปนะใจร้ายนะ
เออ
อย่าเล่นครับอย่าเล่นครับ
อันนี้บอกให้ได้เลยนะมันกรอบมันมีความสุขมันอร่อยมาก
นะ
นี่ไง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 
นี่แน่
ระหว่างระหว่างที่ท่านโทรศัพท์มาอยู่นี้ก็มีจดหมายนะฮะ
นี่ไง
มายังจดหมายครับ
ครับครับครับเขียนว่าไงครับเฮ้ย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 
สวัสดีค่ะพี่พี่
ยังเร็ว
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยขโมย
นี่สวัสดีครับพี่พี่ รบกวนพี่อ้อให้คุณโกอ่านได้ไหมครับ
เฮ้ยไม่ได้ โอ้ โหเศร้าเลยเศร้า
เศร้าเศร้า
เราระหว่างนี้ก็ดูจดหมายก่อนนะครับ
ดูขนมครกไป
สวัสดีค่ะพี่พี่
สวัสดีครับ
แฟนหนูเป็นคนไม่มีเหตุผลเลยค่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ครับผม
ขนาดตอนนี้เราคบกันมาได้สองปีกว่าแล้ว
อ่า
อ่า
เขาเป็นคนพูดไม่รู้เรื่องอ่ะ
อ๋อ
อืม
เป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง
โอ้
อืม
อืม
ตัดสินใจอะไรไม่เป็น
อ๋อ
เมื่อวานตอนเย็นโทรหาหนู
อืม
อืม
ครับ
เขาโทรมาบอกว่าเย็นนี้กินอะไรดีคะ
มา
อ๋อ
หนูก็บอกก็ตามใจดีคะ
อ๋อ
แฟนหนูก็บอกว่างั้นกินผัดไทยไหม
อืมอืม
อืม
หนูก็บอกไม่เอาเบื่อ
เอา ตามใจ
แฟนแฟนก็บอกว่างั้นกินสเต็กแล้วกัน
อ่า
อืม
หนูก็บอกว่าโอ้โห ช่วงนี้ลดความอ้วนเธอก็รู้
ว้าว
แฟนก็บอกว่างั้นกินอะไรเลือกเลย
อืม
หนูก็บอกว่าก็ตามใจแล้วกันอะไรก็ได้
อ๋อ
เออ
แฟนก็บอกว่างั้นกินสุกี้ไม่ผักเยอะดี
เออเออ เออ
หนูก็บอกว่ากินบ่อยแล้วว่าน่าเบื่อ
เออ
เออ
แฟนก็บอกว่างั้นตัวเองเลือกเถอะ
เออ
อืม
หนูก็บอกว่าตามใจตัวเองดีกว่า
เออ
แฟนก็บอกว่าอีตาบ้าจะเอายังไงไม่กินแล้วเว้ย
ก็ควรน่ะ
เออ
คือก็ควร
คือที่ที่เขียนมาเนี่ยแฟนคุณไม่ได้เป็นไรเลยนะครับ
อืม
อ่าตัวคุณแหละ
อืม
คุณนั่นแหละฮะมีปัญหาและผู้หญิงเป็นอะไรไม่รู้จริงๆผมไม่เข้าใจผู้หญิงจริงๆพูดตอบหน่อยผู้หญิงคนไหนรู้เรื่องบ้าง
ตัวคุณนั่นแหละ
เย็นนี้จะกินอะไรดีเธอเราถามก็เธออยากกินอะไรก็โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวไปกินราดหน้าแล้วกัน
อ่า
อืม
ราดหน้าราดหน้าทั้งปี เอาไม่เอาไม่เอาไม่ราดหน้าไม่เอาไม่เอาเอางั้นเธอจะกินอะไรเธอจะเอาอะไรไปกินบะหมี่ไหมถ้างั้นกินบะหมี่มา
ครับ
บะหมี่อีกแล้ว
อ้าว
ราดหน้านี่ทั้งปีนะฮะ
เออ
บะหมี่อีกแล้ว
อ่า
นะฮะ เอางี้ดีกว่า ตามใจเลยเธอจะกินอะไรก็กินนะ อะไรก็ต้องฉันตัดสินใจ
อ้าว แล้วบอก นำเสนอก็ไม่เอา ยังไง
ผมเนี่ยนะฮะผมไม่อยากจะพูดเลย
อ่ะ
ยังไงครับพี่พี่ทำยังไงแล้วพี่จัดการยังไง
นะครับ ผมตัดคอตัวเอง ไม่ไหวอะไม่ไหวระวังนะผู้หญิงเป็นจริงๆอย่าลืมนะฮะ
ไม่ดีไม่ดี ครับ
แจกพิมพ์ขนมครกไฟฟ้าสำหรับทำขนมครกก็ได้
ไฟฟ้า
ครับ
ทำทาโกยากิก็ได้
ทาโกยากิก็ได้ครับ
หอยทอดก็ได้ขนมครกทำได้ทั้งสิ้นทั้งหมดถึง
ครับ ครับ
ยี่สิบสองชิ้นเลยนะครับ
แล้วพิมพ์เป็นพิมพ์แบบเคลือบโลหะสารการติดไฟพร้อมฐานไม้นะฮะ
ครับผม
ครับ
อาหารจะไม่ติดพิมพ์ทำความสะอาดก็ง่ายมูลค่าเครื่องละสอง
สอง
สอง
พัน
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 หนึ่ง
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 ร้อย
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 บาท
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 เราแจกสิบเครื่อง
สิบเครื่อง
มูลค่ารวม
สองหมื่นหนึ่งพันบาทครับ
สองหมื่นหนึ่งพันบาท
โอ้โหพวกคุณคิดเลขเร็วมากเดี๋ยวก่อนนะสองพันหนึ่งร้อยคูณด้วยสิบ
มาฮะ ไม่ใช่เอาง่ายๆ
ไม่ต้อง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 
เอาสิบไว้ในใจคูณอ๋อเหลือแค่แล้วต่อจบแล้วโอเค
แค่ต่อศูนย์ไปเองฮะก็จบแล้ว ต่อศูนย์
เดี๋ยวทีนี้สิบชิ้นที่เราแจกนะฮะย้ำคุณผู้ชมเก้าชิ้นสำหรับคุณผู้ชมนะฮะ
เก้าชิ้นสำหรับ ที่โทรมา
ครับ
ที่โทรมาเลยนะครับและอีกหนึ่งชิ้นสำหรับแฟนๆนิตยสารครัวคุณต๋อยที่เป็นสมาชิกเรานะฮะ
ครับ ใช่เราเอาสมาชิกมาจับ
เราเอามาจับ
นั่งอยู่เฉยๆอยู่ในบ้านว้ายได้เครื่องแล้ว
เอาไปเลย
ได้สบายสบาย
เอาไปเลยเอาไปเลย
อันนี้สังเกตอย่างเราไม่ได้บอกยี่ห้อนะครับเพราะว่า
ครับ อืมเราต่อเองฮะ
เราต่อเองทำเองเลย คือ
เราซื้อเอง
คือเราซื้อเองเดี๋ยวจะมาหาว่าโฆษณาขายอะไรอีกเราไม่ได้โฆษณาขายอะไรทั้งสิ้น
เราไม่ขอ
ฮะ
เราต้องการจะแจก
เออ
บอกง่ายๆว่ารายการเรารวยจัดว่างั้นอ่ะ รวยจัดรวยจัดขอโทษไม่ได้โน่นนี่เลยครั้งหน้ามันจะแจกประมาณเจ็ดล้านแปด
เออ
เออพี่ครับ
แสนสามหมื่นบาท
พี่ครับ พี่ใจเย็นครับเอ่อไอ้ค่าเครื่องนี้สิบเครื่องเรายังไม่ได้จ่ายเขาเลยครับผม
ยังเลยเหรอยังเลยเหรอยังเลยเหรอ
ยังเลยครับ
ไปจ่าย
รอพี่เขาหยอดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปจ่ายเลย
อ่าดีมาก
เออ
ขอเขาสามเดือนได้ไหม อย่าพลาดนะครับขอให้โชคดีเป็นของท่านพักตรงนี้สักครู่พบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
อย่าพลาดครับ
โรตีสายไหมครับ
เหมาะที่สุดสำหรับคนอกหัก
ทำไมอ่ะ
ทำไมล่ะ
ชีวิตต้องเติมความหวานครับ
เออเนี่ย อร่อยผมไม่รู้จะพูดไงฮะอร่อยจริง ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับ สวัสดี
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 ครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม ฮะ
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ่าด้วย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 
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับ
อ่า
ครับ
ติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากกูครับผมหนึ่งสองสาม
เออ เออ
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
อักอักนี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
เออ
ตามกันแล้วกัน